Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Bird is the name, been baller to the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
สวัสดีทุกคน
นะ
วันนี้เราอยู่กับ map อะไรครับ
มีเลเซอร์เห็นไหมผู้สร้างคนเดียวกันกับไทโกดอะไรวะเนี่ย
map หาไก่ว่าทีเลเซอร์อ่ะ คุ้นๆนะ คุ้นๆ โอ้ยลายมันเด้งอะไรนักหนาวะ
ได้เปิดคลิปอย่างเนี้ย แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนซื้อไฟฉายด้วยครับแต่ผมไม่มี Robux ครับถ้าผมมีผมก็ซื้อ
เอื้อ26 Robux เอ้ยไม่ใช่มันกี่ Robux เนี่ย
เปิดย่างฮัลโหล
ไหนซื้อได้เปล่าด่วนด่วนเผื่อซื้อได้ <laughs> ไม่ได้ <laughs> ตังค์ไม่มี
สวัสดีคุณซี <laughs> สวัสดีคุณซี
เออคชาที่นี่มันที่ไหนนะ
Hello, it's me.
ไหน map ไหน map ไหนไป นำเลยนำจะเดินชนทำไมเรา
วิ่งเขา เฮ้ย ไปละ
ไป
วาย
โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไร
โว้
เฮ้ย
ว
ผี
เฮ้ยคุณซีคุณอยู่ไหน
ผมตายแล้วว่ะ
เฮ้ย
มาถึงก็เจอผีเลย
นะ เหมือนมีคนหลงว่ะเหมือนมีคนหลงว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มาถึงก็เจอผีเลยเมื่อกี้เนี่ยตรงเนี้ยเลย
ไม่มีเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเห็นเสียงอะไรวะหน้าเราอ่ะ
อันนี้ผมกลับมาใหม่เนี่ย
มีอะไรทุกอย่าง ไม่เห็นอะไรข้างหลังหน้าเราอ่ะ
เมื่อกี้ผมเจอผีแล้วไม่ใช่ไรเว้ย
ไม่เห็นมีเลย
มีเมื่อกี้เข้ามาแล้วเดี๋ยวไปย้อนดูคลิปเอาอะ
มีขึ้นชั้นสองไป
ไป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  คือแบบผมหายหลอนเลยอะเอาจริงๆคือเมื่อกี้แบบเจอผีก็คือแบบ
นำดิ นำดิ
ตาย
เดินนำ เอ้ยคุณซีเดินนำดิ
เฮ้ยไปก่อนสิ ไปก่อน
โอเคแบบกล้าหาญ
เดี๋ยวขอซูมมุมมองที่หนึ่งแล้วกันเพื่อความสมจริง
เราต้องกล้าหาญใส่วะมี เดี๋ยวจับของเมียให้หมดเลย
เกมมันหน่วงๆวะ
นี่เสียงอะไรวะ เออมันคือเสียงอะไรว่า
เกมมันหน่วง
เออ อ่ะ เออไปดิ
ไม่รู้
<laughs> มาอาจจะ นี่มีอะไรกำแพงตกใจตกใจเฮ้ยซีนี่รับเชิญเข้าห้องมาเลยไหม
เออ
โอเคไปละ
เราเป็นผีปะเนี่ยเราเดินผ่านประตูได้เนี่ย
ไม่มีเช็คที่ห้องไหมห้องนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ในนี้มีอะไรเปล่า
ไหนวะ
เอ
ทำไมมีแต่เดิมๆมีโถขี้ด้วย
เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียง โอ้
มีอะไรเลยมี
มีโถขี้ด้วย เหม็น
ขี้พร้อมขี้แล้วค่ะ
เหม็น
นี่เรามาทำบ้าอะไรกันที่นี่
เฮ้ยคชานายอยู่ไหน
เรียนแบบบัญชากันเลย ก็อยู่นี่ซี ซี ทำไมมีโถขี้เนี่ย
<laughs> เหมือนห้องที่แล้วเลย
เออ โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก
กระตุกมากจริงเกมนี้
การผจญภัยของเบคอน ห้วย อุ้ย
เฮ้ย ยึบ
เดี๋ยว
อะไรเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เห็นโอ้ ที่ว่าอะไร เห็นตรงพื้นที่บ้าน
ทำไม
คือพี่เดินเป็นพี่ดูพี่ดูใจแต่คุณวิญญาณใช่ แล้วผมเดินไปอย่างไรจุดหมาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว ผมตาย
อ่ะอืมอ่า เอ้ย มีคนตายโดยไม่ทราบสาเหตุเหรออยู่ดีก็อื้อ
พี่ลองย้อนไปดูข้างหลังดิ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยกูซีเฮล ว้ายคุย
<laughs>
เอี้ยอยู่ดีๆผมมาคอ
นั่นแหละ
อะไรมัน
นั่นแหละตัวนั้นนะผมเจอตอนเริ่มเลยเว้ยตอนแรกอะตอนแรกเลยที่เล่นอะเจอตอนเริ่มเลยเว้ย
นี่ เราจะ
แบบ